ฮ่า ถอนหายใจทำไมนะ ก็คงจะเป็นเพราะเบื่อน่ะแหละ เป็นไปได้ยังไง อืม ก็ได้ เพราะว่าทุกคนที่ลงในที่นี้
เออ
มีความอยากที่จะฆ่าเธอแบบสุดๆไง งั้นเหรอ งั้นเหรอ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ถ้างั้นพวกแกทุกตัวก็คือ อี เอ็กซ์ พี สินะ บ้าหรือเปล่า
คิดงั้น ตายซะ
เฮ้ ดีใจนะเนี่ยที่มาหากันก่อนนะ พร้อมแล้ว เฮ้ยทุกคนอย่าลืมฉันแซ่ ตายซะ ตายซะ เออ เฮ้ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ยอมตายหรอก รู้อยู่แล้วล่ะ
เย้
เลยทำการเตรียมการไว้แล้วนะ เพราะฉันรู้ไงว่าเธอหนังเหนียวนะ
เย้จ้า
เฮ้ย ยี่เย่ เย่จ้าไอ้โอ้ยโอ้ยอย่าลืมกันแน่จ้า แล้วเธอคิดว่าไงกับทีมนี้ล่ะ
แสนแก
เฮ้ อะไรกันไม่ชอบเหรอ เขาเสียใจนะเนี่ย เออ แล้วนี่คือของขวัญไงล่ะ พวกแกทุกตัว น่ารำคาญชะมัด งั้นเหรอ งั้นเหรอ น่ารำคาญสินะ เผื่อเธอไม่ชอบ นี่คือของแถม หวังว่าจะสนุกนะ น่ารำคาญ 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 ถ้าเกิดไม่ชอบของแซนเอาของฉันไหม หวังว่าจะชอบนะ เย้ย น่ารำคาญชะมัด เป็นอะไรกันนะทุกคนเนี่ย ถึงชอบลืมฉัน ถ้างั้นก็เอาของขวัญของฉันไปด้วยเลยแซ่ ให้ตาย ฉันรู้สึกว่า
เอ๊ะ
จะเริ่มเบื่อแล้วนะสิ
อะไรกัน
เพราะฉะนั้นละมาเพิ่มเลเวลไปอีกระดับกัน เอ้ย จบแล้วสินะ ไม่ละ ฉันว่าไม่ แต่ฉันไม่ไหวแล้วนะ
เออ
เวยเฮ้ย เออ พวกแกทุกตัวนี่มัน น่ารำคาญ พูดมาก ชิบหายเลยว่ะ เอาซะฉันนี่จะเป็นบ้าไปเลย
ไม่จริง
ใช่ไหม ผมเนี่ยอยากตายเลยละ ไอเด็กเปรต เอาเอามาฆ่ากัน ให้ตายกันไป ข้างหนึ่งเลย กันเถอะนะ พวกนาย
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
รู้สึกแย่ชะมัด ไอเด็กเปรต เอ้ย เฮ้ย
ไปตายซะไอ้เด็กเปรต
ไปตายซะ ไอเด็กเปรต ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย เยอะ เฮ้อ หายไปซะไอ้ฆาตกร
หายไปซะไอ้ฆาตกร
สนุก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 ชะมัด ตายซะ ยา สนุกชะมัดเย้ยยะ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 
เย้ เย้ เย้
เอ๊ะตัวถอย <laughs> ยะ แกนะแก เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวนะ
ไม่จริงใช่ไหม เดี๋ยวนะ ฮ่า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  อ่าขอบคุณพวกนายมากนะสำหรับความสนุกที่เหลือล้น และไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้แบบนี้นะ คงไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันสนุกได้มากกว่านี้ มากกว่าการต่อสู้กับพวกนายทุกคน เพราะอย่างนั้นล่ะนะ ขอบคุณสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ก็แล้วกัน อะฮัมอะฮัมก็ขอเรียกสวัสดีทุกคน ที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยทุกคนนะครับ อยู่กับผม Neko (P E N หรือ Neko .pen นั่นเอง ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการพากย์เสียงครั้งแรกของผมนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการผิดพลาดอะไร หรือมีอะไรที่คุณติได้ก็ติเลยนะครับ แล้วก็ทางตัวของลิงก์เจ้าของช่อง ผมจะทำการทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากดูคลิปก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอีกรอบนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมพูดด้วยนะ <laughs> ผมก็เรียกความอายนิดหน่อยถ้างั้นก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ ถ้าเกิดมีคลิปอะไร หรือผมลงอะไร ก็ช่วยไปดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย